ซินป๋อที่รับใช้จักรพรรดิมาหลายรุ่นรู้สึกว่าอีกไม่นานแล้วในเมืองหลวงมหานครเซินโจวแห่งนี้ต้องเกิดการนองเลือดขึ้น ในท้องพระโรงเหล่าขุนนางจับกลุ่มคุยกันอย่างเสียงดังเนื่องจากองค์จักรพรรดิมีรับสั่งให้ขุนนางเข้าประชุมพวกเขาก็เข้ามาประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน เฮ้ยไม่รู้จะประชุมไปทำไมกันยังไงเสียก็ดูเหมือนจะไร้ค่าพระองค์ไม่สามารถสั่งการอะไรพวกเราได้อยู่แล้วขุนนางคนหนึ่งกล่าวขึ้นมา ใต้เท้าหวงท่านเป็นถึงตุลาการสำนักตรวจการจะกล่าววาจาเช่นนี้ได้อย่างไรไม่กลัวจะมีใครนำเรื่องนี้ไปฟ้องร้องหรอกหรอ ขุนนางที่อยู่ข้างเคียงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่จริงจังสักเท่าไหร่ ใครมันจะกล้าฟ้องข้าข้าห่วงไหลเทาคนนี้จะฟ้องร้องมันกลับคืนห่วงไหลเทาตุลาการสำนักตรวจการกล่าวด้วยเสียงดัง แน่นอนสิคำฟ้องร้องย่อมส่งไปถึงสำนักตรวจการใครบ้างเล่าที่เห็นแก่หน้าท่านบ้างหานเจินขุนนางสำนักโยธากล่าวเสริมขึ้นมา เหล่าขุนนางที่อยู่รอบกายพลั้งส่งเสียงหัวเราะอย่างชอบใจทุกวันนี้ราชสำนักตกอยู่ในมือของพวกตนขุนนางทุกท่านไม่อยากเป็นศัตรูต่อกันต่างฝ่ายต่างเว้นระยะห่างคอยรักษาความสัมพันธ์อันดีร่วมมือกันก่อกลุ่มอำนาจ สูงสุดของแคว้น ขณะนั้นท่ามกลางเสียงพูดคุยในแถวด้านหน้าสุดของเหล่าขุนนางก็เริ่มมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากแถวหน้าสุดของทุกคน มารยาทอันดีงามของชนชั้นสูงพวกเจ้าควรรักษาไว้สถานที่แห่งนี้คือศูนย์กลางอำนาจของแคว้นพวกเจ้าควรให้เกียรติสถานที่แห่งนี้ อืมอืมข้าน้อยขอน้อมรับคำสอนของอัครมหาเสนาบดีขุนนางทั้งหลายพลางเงียบลงภายใต้เบื้องหน้าของจิ้งจอกเฒ่าผู้มากอำนาจคนนี้ขุนนางทั้งหลายยอมให้เกียรติคำพูดของเขาสามส่วนแต่ทุกคนย่อมรู้ดีแก่ใจว่าขุนนางเฒ่าคนนี้ไม่ได้ดีไปกว่าตนสักเท่าไหร่เพียงแต่คำพูดเป็นพิธีแสดงอำนาจบาตรใหญ่ตัวเองนั่นแหละที่ทุกวันนี้คอยกดหัวจักรพรรดิไม่ให้ฟื้นฟูอำนาจพูดตามเนื้อผ้าแล้วอัครมหาเสนาบดีนามว่าเว่ยกวนอูคนนี้สมควรโดนประหารเก้าชีวิตชั่วโคตรที่สุดแล้ว ด้วยบารมีของท่านอัครมหาเสนาบดีทำให้แคว้นต้าโจวของเรารุ่งเรืองยิ่งกว่าสมัยไหน หวงไหลเทาตุลาการสำนักตรวจการรีบประจบอย่างรวดเร็ว ถูกต้องท่านอัครมหาเสนาบดีสมควรได้รับการยกย่องเป็นขุนนางคุณูปการไหนๆแล้ววันนี้พวกเราจะยื่นคำร้องขอต่อจักรพรรดิให้แต่งตั้งท่านเป็นขุนนางคุณูปการแห่งแผ่นดินขุนนางข้างกายย้ายประจบสอพอด้วยความกลัวว่าหากช้าไปเพียงชั่วครู่จะถูกคนอื่นแย่งความดีความชอบในการประจบสอพอต่อหน้าท่านอัครมหาเสนาบดี โอ้ท่านอัครมหาเสนาบดีคือมหาบุรุษจากแดนเทพมาจุติยังเบื้องล่าง ท่านอัครมหาเสนาบดียิ่งใหญ่ บารมีแผ่ไพศาลปกคลุมทั่วหล้า เมื่อคำสรรเสริญถูกกล่าวออกมาจนเกือบหมดสิ้น คนที่ยังไม่ได้พูดอะไรออกมาก็เริ่มร้อนใจ ต้องคิดหาวิธีที่จะทำให้อัครมหาเสนาบดีชื่นใจ ขุนนางบางคนถึงกับไม่สนหน้าตาคุกเข่าลงกับพื้น กล่าวด้วยน้ำเสียงร่ำไห้ ว่าตนนั้นได้ดีเพราะติดป้ายบูชาอัครมหาเสนาบดีเหวยกวนอู สวดบูชาเช้าเย็นไม่มีขาด ขาดแต่ก็แค่ยอมรับว่าเหวยกวนอูเป็นบรรพบุรุษรุ่นที่สิบแปด ขุนนางรอบด้านสังเกตเห็นพฤติกรรมที่ไร้ยางอายของขุนนางท่านนี้ ล้วนอดทนไม่ได้ ลอบแสดงสีหน้ารังเกียจออกมา กระทั่งศักดิ์ศรีของตนยังไม่มีถึงกับคุกเข่าสวดมนต์บูชาอีกฝ่าย ราวกับบรรพบุรุษตระกูล คำสรรเสริญนับไม่ถ้วน ประดังออกมาดุจน้ำหลากท่วม เต็มหน้าเหวยกวนอู สาดสะบั้นคล้ายลมเย็นวสันตฤดู โดยทุกคำสรรเสริญล้วนแต่ปกปิดสภาพอันมืดมิด สิ้นหวังของแคว้น แน่นอนว่าทุกคนล้วนไม่ได้ใส่ใจกับสภาพของบ้านเมืองเท่าไหร่ หากมีขุนนางน้ำดีคนใดกล่าวข้อเท็จจริงออกมาในยามนี้ เกรงว่าจะถูกเพื่อนร่วมงานรุมประชาทัณฑ์เสียก่อน เหวยกวนอูยิ้มหน้าบาน หลังจากถูกประจบจนตัวลอยติดเพดานท้องพระโรง พังมีสติขึ้นมาจัดท่าทางให้ดูเคารพน่ายำเกรง จากนั้นเอ่ยถามทุกคนโดยรอบ เอาล่ะ มีใครพอรู้บ้างว่าฝ่าบาทเรียกเรามาประชุมวันนี้มีเรื่องอะไรกัน ขุนนางนามต้วงคัน ประจำสำนักราชเลขาธิการรีบออกมาตอบคำถามให้เหวยกวนอู ท่านอัครมหาเสนาบดี ข้ามีสายสืบมาจากภายในว่าหลายวันก่อนฝ่าบาทเรียกใช้ขันทีชิมป๋อลอบตระเวนไปยังตระกูลใหญ่ เพื่อหาการสนับสนุนในตัวจักรพรรดิที่สำคัญมีรายงานว่าจู่ๆภายในคลังก็มีกลุ่มคนคล้ายกองทัพประมาณห้าร้อยนายปรากฏตัวขึ้นอย่างลับๆ ถืออาวุธที่คล้ายกับหอกแต่สั้นเหมือนทวนมากกว่า ตุ้งคังอธิบายอย่างละเอียด เว่ยกวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นแล้วก็เค้นเสียงออกมา <laughs> จู่ๆปรากฏไพร่พลไม่ทราบที่มาห้าร้อยนาย องค์จักรพรรดิมีแผนบางอย่างแล้วจริงๆ แล้วทำไมกองทหารราชองครักษ์เป็นคนของพวกเราตั้งแต่แรก เมื่อรวมกับทหารรักษาเมืองของพวกเราแล้วมีกองทัพถึง สองหมื่น คน ลำพังไพร่พลแค่ห้าร้อยนายจะไปทำอะไรได้ ฝ่าบาทช่างสิ้นคิดเสียจริง เหล่านางกำนันและขันทีบางส่วนล้วนแต่เป็นหูตาสำคัญของเราขุนนาง สำนักราชเลขาธิการเกี่ยวข้องกับในวังที่สุด ย่อมมีสายลับแฝงตัวจำนวนมาก การเคลื่อนไหวของชิมป๋อล้วนแต่ถูกคนเหล่านี้สังเกตได้ ไม่ต้องพูดถึงเจ้าหลินซินที่อัญเชิญทหารจากระบบมาถึงห้าร้อยนาย การเคลื่อนไหวขนาดใหญ่เช่นนี้ ย่อมไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ท่านอัครมหาเสนาบดีฝ่าบาทครองราชย์ได้ไม่กี่วันก็เริ่มไม่พอใจพวกเราแล้ว ขุนนางสำนักโยธากล่าวด้วยความเป็นห่วง ห่านเจิ้น ท่านวิตกกังวลมากเกินไปแล้ว ฝ่าบาทนั้นยากจนถึงสามารถกะเกณฑ์ไพร่พลเพียงห้าร้อยนายด้วยกำลังคนน้อยนิดเช่นนี้ ก็เหมือนกับที่ท่านมหาเสนาบดีกล่าวไว้ แต่แรกแล้วว่ามิอาจจะทำอะไรกับพวกเราได้ ขอแค่ท่านมหาเสนาบดีมีคำสั่งก็สามารถทำลายล้างทหารห้าร้อยนายได้ในพริบตา เพียงแต่ไม่รู้ว่าฝ่าบาทนั้นลับลอบนำทหารเข้าวังได้อย่างไร ตวงคังขุนนางประจำสำนักราชเลขาธิการอธิบายอย่างใจเย็น ขุนนางรอบด้านที่รับฟังเช่นนั้นก็อดโล่งใจขึ้นมา แม้ว่าจะสงสัยว่าฝ่าบาทลักลอบนำไพร่พลจำนวนหนึ่งหลบหนีจากการตรวจจับจากราชองครักษ์ไปได้อย่างไร แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่สำคัญสำหรับพวกเขา พวกเขาไม่สนใจ แต่พวกเขาสนใจว่าจะทำลายล้างกองทัพทหารเหล่านี้ได้อย่างไรดี ปล่อยฝ่าบาทกระทำต่อไป เขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมานั้นไร้ประโยชน์ ในสายตาของพวกเราแล้วเขาเป็นเพียงแค่ตัวตลกเท่านั้น อัครมหาเสนาบดีเว่ยกวนอูกล่าวอย่างไม่แยแส พร้อมกับหันกลับไปกล่าวกับตวงคังที่อยู่ข้างกาย สิ่งที่พวกเรากังวลในตอนนี้ไม่ใช่ฝ่าบาท แต่เป็นองค์ชายใหญ่ที่สุดในแดนเหนือตั้งหาก เมื่อเว่ยกวนอูพูดจบ สีหน้าของคนรอบข้างมืดมนทันที พวกเขาเหล่าขุนนางบัณฑิต ผู้มีความรู้ ต่างเป็นคนขององค์ชายรองทั้งสิ้น พวกเขาล้วนแต่สนับสนุนองค์ชายรอง ผู้มีวาทศิลป์ ปัญญาเฉียบแหลม ให้เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป แต่ทว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ก็คือองค์ชายใหญ่ที่กุมอำนาจกองทัพ ผู้มีศักดิ์ศรีสูงสุด ในหมู่ทหารต่างกับพวกเขาที่ไม่สามารถก้าวก่ายได้แม้แต่น้อย คู่ต่อสู้เช่นนี้นับว่าสร้างความกดดันอย่างใหญ่หลวง จนจักรพรรดิองค์ปัจจุบันเทียบไม่ติด ถ้าเราปลดจักรพรรดิองค์นี้ทิ้งเสีย ข้าสามารถรวบรวมปัญญาชนในนครหลวงเซินโจวจำนวนมากให้เป็นรากฐานเสียงสนับสนุนผลักดันให้องค์ชายรองก้าวขึ้นมาได้ ตวงคังรีบเสนอแผนการของเขาทันที ตัวตนของราชเลขาธิการนับว่าใหญ่มากแล้ว ราชองค์การคำสั่งกฤษฎีกาต่างๆล้วนออกมาจากสำนักราชเลขาธิการทั้งสิ้น ทำให้ตวงคังนั้นแทบจะพูดได้ว่าสามารถปลอมแปลงราชโองการได้ด้วยซ้ำ การกระทำอุกอาจใช้มือเดียว ปิดบังฟ้า เราต้องรีบประสานงานเจ้าเมืองที่ยอมรับองค์ชายรอง ในภาคใต้ไม่มีปัญหา ภาคกลางต้องใช้ความพยายามอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ยากเกินไป ปัญหาก็คือทางเหนือและตะวันออก เป็นรากฐานที่มั่นคงขององค์ชายใหญ่และองค์ชายสาม ตวงคังอธิบายต่อ องค์ชายสามแม้จะวางตัวเป็นกลาง แต่ไม่ว่าใครก็ดูออกว่ามีความทะเยอทะยานแอบแฝงอยู่ องค์ชายสามกุมความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ อีกทั้งเมืองตงโจวที่องค์ชายสามอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงมากเกินไป เขาคงคาดหวังว่าจะให้เรานั้นกับองค์ชายใหญ่สู้รบจนบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย จากนั้นก็เข้ามาชุบมือเปิดไป ทุกคนล้วนเข้าใจความคิดขององค์ชายสามนั่งบนภูเขา ชมดูพยัคฆ์สู้กัน ท้ายที่สุดแล้ว ชาวประมงเข้ามาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ นี่คือสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากเห็น ใครเล่าอยากจะเป็นเสือ ทุกคนอยากจะเป็นชาวประมงที่เข้ามาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งนั้น องค์ชายใหญ่แม้ว่าจะคุมกองทัพนับแสนได้ แต่หากจะยกกองทัพเข้าประชิดเมืองหลวง ก็จำเป็นต้องทิ้งทหารกว่าห้าส่วนไว้รับมือตามชายแดน ข้าคิดว่าต้าถางนั้นคงไม่อยู่เฉยเป็นแน่ จะต้องยกกองทัพเข้ามาแทรกแซงแคว้นเราอย่างแน่นอน เหวยกวนอูกล่าวสรุปความคิดเห็นของทุกคน สมกับเป็นอัครมหาเสนาบดี ความคิดการอ่านของเหวยกวนอูนั้น ยังนับว่าเฉียบแหลม สถานการณ์ตอนนี้ราวกับเป็นสามก๊ก ขุมอำนาจทั้งสามฝ่ายต่างคุมเชิงรอจังหวะ เข้าช่วงชิงไม่มีใครกล้าจะเป็นฝ่ายแรกที่เปิดการต่อสู้ ด้วยเกรงว่าอีกสองฝ่ายที่เหลือจะจับมือกัน หากเป็นเช่นนั้นจริงสถานการณ์จะย่ำแย่ขนาดหนัก จนต้องถอนตัวออกจากศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้ เป็นเรื่องตลกเพราะทั้งสามต่างมีความคิดเห็นตรงกันอย่างน่าประหลาดใจ ไม่ว่าใครก็ไม่กล้าขยับกายเคลื่อนไหว ทำให้แคว้นต้าโจวเกิดสมดุลที่แปลกประหลาดขึ้นมา โดยที่ไม่มีใครสนใจความเสียหายที่เกิดกับแคว้น และความทุกข์ยากจนของประชาชน หลายปีที่ผ่านมาประชากรของแคว้นต้าโจวลดลงหลายส่วน หากมีคนไปทำการสำรวจ ประชากรก็จะพบความจริงที่น่าตกใจ แน่นอนว่าทุกคนต่างลืมตัวแปรตัวสุดท้ายอย่างสิ้นเชิง องค์จักรพรรดิแห่งแคว้นต้าโจวที่ทุกคนลืมเลือน ราวกับไม่มีตัวตน สำหรับจักรพรรดิองค์นี้แล้วทุกคนควรปฏิบัติราวกับอีกฝ่ายเป็นอากาศธาตุ มีสถานะไม่ต่างจากหุ่นเชิด เพราะอำนาจส่วนใหญ่ถูกกลุ่มขุนนางเกาะกลุ่มกันไว้หมดสิ้น ขุนนางส่วนใหญ่ไม่ค่อยพบเจอเป็นหมู่คณะอย่างพร้อมหน้า จึงมีโอกาสอันดีงามจึงจัดประชุมแบ่งผลประโยชน์ เราขุนนางต่างพูดคุยแบ่งผลประโยชน์ ทั้งตำแหน่งที่ดินเงินทอง การกระจายอำนาจทั้งสิ้น การแย่งชิงอำนาจอย่างสนุกสนาน คำด่าทอปลิวว่อนไปทั่วท้องพระโรง ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน ที่น่าตกใจมีกระทั่งแผนที่หารือกันว่าหากองค์ชายรองพ่ายแพ้พวกเขาจะหันไปสนับสนุนใคร การแย่งชิงอำนาจไม่เสร็จสิ้นก็มีแผนสละเดือนหนีซะแล้ว ระหว่างที่ทุกคนกำลังโต้เถียงกันอย่างมัวเมา อย่างไม่มีใครยอมใคร ก็มีเสียงของขันทีดังขึ้นมา ฝ่าบาทเสด็จ